สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมังกร เป็นยังไงกันบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ได้มาเช็คพลังงานหลายวันแล้วนะชาวราศีมังกร ขอข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรคะ The Devil นี่คือคุณ คุณกำลัง จดจ่ออยู่กับอะไร คุณกำลัง เหมือนกับว่าดึงดูดอะไรอยู่ในตอนนี้เวลานี้ คุณเป็นอะไร ชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจดจ่อในเรื่องของอะไร เก้าดาบ ชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Four of Cups อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร Knight of Pentacles อัศวินเหรียญ ใจเย็นๆ ชาวราศีมังกร คุณรู้ไหมว่าใบแรกเลยคือ The Devil ขยายความออกมาทำไมต้องเป็น The Devil คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณกำลังจดจ่อ มีเรื่องอะไรที่เข้ามารบกวนคุณ ไม่ว่าจะเป็น ความคิดความเครียดความวิตกกังวล เรื่องราวไม่ได้ดั่งใจ ความเบื่อเบื่อน้อยๆหรืองานไม่ได้ดั่งใจ บุคคลรอบข้างไม่ได้ดั่งใจ หรือคุณกำลังคิดวิตกกังวลความเครียดอะไรอยู่ ใจเย็นนะ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ตอนนี้ เรื่องราวอะไรอยู่ก็ตาม นี่คืออัศวินเหรียญ ช้าๆ ใจเย็นๆ คุณกำลังใช้ชีวิตในทุกๆวัน คุณกำลังต่อสู้กับ ชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญ เรื่องรอบตัวอะไรก็ตามแต่ไม่เท่ากับการที่คุณต่อสู้กับตัวเอง คุณแข่งขันกับตัวเอง จงมีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอ การจะก้าวไปอย่างข้างหน้าอย่างมั่งคั่งจริง ไม่ได้มาแค่ระยะเวลาแค่ปี 2 ปีหรือว่า 5 ปี 6 ปี แบบนั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นระยะยาวจริงๆที่ชีวิตเราคือเราไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ยังไง แต่ว่าเรากำลังโฟกัสในปัจจุบัน จงโฟกัสในปัจจุบัน จงขยันขันแข็งในปัจจุบัน เพราะว่าคุณกำลัง ปลูกร่างสร้างความสำเร็จความมั่งคั่ง นี่คือสัญญาณของความมั่งคั่งเรื่องของการเงินทั้งนั้นเลย ทำ ลงมือทำลงทุนกับตัวเอง สร้างตัวเอง ถึงแม้มันจะรู้สึกเบื่อบ้าง เซ็งบ้าง นอยบ้าง แต่ความสำเร็จมันกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะเห็นผลลัพธ์ เคลียร์ตัวเองใหม่ๆ เคลียร์ตัวเองใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ถ้าสุขภาพไม่ดี สุขภาพแย่ หรืออยู่ๆก็เกิดอารมณ์ที่อารมณ์นอย อารมณ์หงุดหงิดเองแบบนี้ เรียกได้ว่าข้างในของเราอาจจะรู้สึก มันเกิดการอักเสบ เช่นเราอาจจะแบบทำงานหนักมากเกินไป มีเรื่องที่เราจะต้องคิดกังวลมากเกินไป มันเกิดออโต้ไปอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการที่จะดึงสติเรากลับมาให้เรามาอยู่กับร่างกายตัวเรา แล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปอย่างช้าๆ ให้มัน flow ให้มันรู้สึกเบาสบาย แต่การที่เราจะจัดการร่างกายตัวเองคือคุณจะต้องเอาตัวเองไปสู่การออกกำลังกาย เพราะว่ามันจะหลั่งสารโดพามีน ไปปลูกต้นไม้อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติสำคัญมากๆเลย เพราะนี่คืออัศวินเหรียญแห่งความเป็นธรรมชาติ ชิลๆสบายๆแต่มั่นคง เพราะว่าคุณจะมีภูมิคุ้มกันจิตใจ คุณจะรู้ว่าความเป็นธรรมชาติ มันคือความเป็นธรรมชาติที่ค่อยๆเติบโต เหมือนชีวิตเรายังต้องค่อยๆเติบโต แม้ว่าจะมีอะไรมากระทบ ถ้าเรา มีจิตใจที่นิ่งและเข้มแข็งพอ สิ่งนั้นจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่เก็บเอามาคิด นี่คือสัญญาณของความมั่งคั่ง จงให้กำลังใจตัวเอง จงบอกกับตัวเองว่าคุณกำลังมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะประสบความสำเร็จ คุณกำลังสู้กับตัวเองอยู่ คุณกำลังให้กำลังใจตัวเอง support ตัวเอง คุณเป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือกในชีวิต เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดี เดี๋ยวคุณจะได้ ก้าวข้ามผ่าน จากอะไรที่มันไม่ดีไปสู่สิ่งดีๆ นี่คือสี่ไม้เท้า เห็นไหมคะ คุณจะได้รับข่าวดี เพราะคุณรู้ว่าความอดทนของคุณ สิ่งที่คุณจดจ่อคือเรื่องของความสำเร็จการเงินแล้วก็การงาน คุณอดทน ถึงแม้คุณจะรู้สึกท้อ คุณจะรู้สึกเบื่อ แต่คุณสู้ คุณไม่ถอย ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น บ้าน การเฉลิมฉลอง งานใหม่ ตำแหน่งงานใหม่ มีการเงินที่มากขึ้น เติบโตเรื่องของการเงินที่มั่งคั่งขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น ออกผลกำไรต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นได้ดีมากขึ้น อยู่ที่คุณ พลังใจของคุณสำคัญมาก ทุกอย่างมันกำลังที่จะขับเคลื่อนไปสู่สิ่งดีๆแน่นอน ขอให้คุณจงมั่นใจในตัวเอง ชาวราศีมังกร คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นผู้ประสบความสำเร็จ และอัศวินเหรียญคือความเป็นอัศวินที่คุณจะได้หยิบจับอะไรที่เป็น โอ้โห แบบภาคภูมิใจ บ้าน รถ ปลดหนี้ปลดสิน ชีวิต ความสุข สนุกสนาน สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ขอให้เชื่อในตัวเอง คุณโฟกัสงาน คุณจะได้งานที่ใหม่นะคะ บางท่านอาจจะต้องการรองานใหม่ หรือว่า ความรักครั้งใหม่ มีแน่นอนนะถ้าคุณเปิดทางอยู่นะ เปิดทางเปิดใจที่จะได้พบเจอใครใหม่ๆ มีแน่นอนค่ะ เดทครั้งแรก เดทครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขยับสถานะความสัมพันธ์ การแต่งงานเนาะ ว้าว เจ็ดไม้เท้า เพราะคุณตั้งใจ คุณเข้มแข็ง คุณรู้ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้อะไร นี่คือ ตัวตนของคุณกำลังเปลี่ยนนะคะ กำลังเปลี่ยนกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงกำลังเติบโตที่มากขึ้นกำลังเปลี่ยนตัวเองไปสู่อีกเลเวลหนึ่งของชีวิต มีความมั่นคงมากขึ้น มีความมั่งคั่งเกิดขึ้น ได้รู้สึกว่าสงบในตัวเองมากขึ้น หรือกำลังที่จะได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเป็น energy ของการเหมือน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเติบโต ทุกอย่างที่คุณทำมันคือสร้างประสบการณ์แห่งความสำเร็จสร้างประสบการณ์แห่งความรู้ทำให้คุณมีเงินมากขึ้น มีงานมากขึ้น งานมั่นคงขึ้น เงินมากขึ้น เงินมั่นคงขึ้น กลายเป็นความมั่งคั่งเกิดขึ้นในยอดต่อไป แล้วก็กลายเป็นความ เงินที่มั่งคั่งเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะคุณใช้เวลากับมัน คุณใช้เวลากับตัวเอง คุณใช้เวลากับการคิด ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณ แม้ว่าคุณจะนอนน้อย แม้ว่าคุณจะลำบาก แม้ว่าคุณจะรู้สึกเบื่อในตัวเอง แต่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณวางแผน ในสิ่งที่คุณคิด ความสำเร็จนั้นก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมาก The Wheel of Fortune สวยงามมาก นี่คือความ abundance ความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะเดินซ้าย คุณจะเดินขวา คุณจะเดินตรงไป คุณจะทำยังไง ชีวิตอยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือก เส้นทางแห่งความสำเร็จเรื่องของการเงินทั้งนั้นเลย เงินเงินเงิน งานงานงานที่เกิดขึ้น เงินเงินเงินก็จะเข้ามา เพราะคุณรู้ว่า คุณมีอิสรภาพที่คุณรอคอยอยู่ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณกำลังที่จะได้โชคดี ในการเดินทาง ได้โชคดีในงานใหม่ ได้โชคดีในการโยกย้ายสิ่งใหม่ คุณจงอนุญาตให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณ intuition ของคุณเป็นไปตามธรรมชาติ อนุญาตให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาจะพิสูจน์ความสามารถความสำเร็จให้คุณได้เห็น ถ้าคุณหลุดออกวงโคจรอะไรลบๆมาได้ สิ่งที่ไม่ดีได้ รับรองคุณจะมีแสงสว่างในชีวิตอย่างเฟื่องฟูและรุ่งเรืองมากๆ พบเจอเรื่องราวข่าวดีที่ไม่คาดคิด โอกาสที่ไม่คาดคิด ผู้คนที่ไม่คาดคิด เงินที่เข้ามาหลั่งไหลเข้ามา อิสรภาพสำคัญมากสำหรับคุณชาวราศีมังกร การเดินทางต่างประเทศ การโยกย้ายถิ่นฐาน ได้พบเจอเรื่องราวความรักในเรื่องของการแต่งงาน พบเจอเนื้อคู่ พบเจอสิ่งที่คุณ ฝันไว้ อย่างที่ไม่น่าเชื่อ Judgment Release อะไรเก่าๆเดิมๆทิ้งไป ในเมื่อมันไม่ใช่ ในเมื่อมันไม่ใช่ตัวตนของคุณ เมื่อไม่ใช่เส้นทางของคุณ คุณสามารถ release ตัดจบทิ้งไป คุณสามารถเลือกเส้นทางใหม่ของชีวิตได้ คุณสามารถตัดสินใจใหม่ได้ มันยังไม่สาย ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ คุณกำลังได้ตัดสินใจอะไรครั้งใหญ่ในชีวิต คุณกำลังได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ในชีวิต ผลลัพธ์แห่งความจริงของการกระทำกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปลดปล่อยตัวเองจากอะไรเก่าๆเดิมๆสู่สิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณมีค่าคู่ควรกับชีวิตที่ดีกว่า กับความสำเร็จใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว ทุกคน ทุกคนดูสิ 10 ไม้เท้า 6 ไม้เท้า The Empress 2 ไม้เท้า สวยงามมาก คุณฝันอะไรไว้ นี่คือ 10 ไม้เท้าแห่งการเดินทาง คุณรู้ไหมว่าคุณใกล้ถึงเป้าหมายของคุณแล้วกับความสำเร็จหน้าที่การงานของคุณที่กำลังจะเติบโต นี่คือ 6 ไม้เท้าของชัยชนะ บ้าน รถ การมีบ้าน การได้ตำแหน่งการงาน การได้ขยับขยายธุรกิจ การเติบโต การได้ย้ายที่อยู่ ที่อาศัย เพราะสิ่งที่คุณทำ การเดินทางของคุณมาใกล้เป้าหมายทุกทีแล้ว คุณกำลังเติบโตมากๆ The Empress 2 ไม้เท้า เติบโตไปสู่ความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่คือคุณ คุณจะได้ออกเดินทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ได้เติบโตมากขึ้น ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ อุดมสมบูรณ์ในตัวเอง ได้มีทุกอย่างพร้อม ถึงแม้โสดก็จะโสดแบบมีความสุข รุ่งเรืองรุ่งโรจน์มาก ถึงแม้มีคู่ เพราะว่าคุณรู้ว่าคู่ของคุณคือใครต้องการอะไร คุณต้องการอะไรกับความรักคนรัก คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณจะรู้ได้ว่าคู่ของคุณคือใคร คุณจะได้คู่ชีวิตที่ดี ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน คุณจะได้พบเจอเรื่องราวความสุขของอนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การได้ย้ายถิ่นฐาน กำลังเกิดขึ้นกับคุณด้วย สวยงามมากๆ ชาวราศีมังกร และถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่เหมือนคุณจะได้ คือบางท่านที่แต่งงานมานานแล้วถึงเวลาที่คุณจะได้วางแผนในการมีลูกมีบุตรด้วยกันแล้วด้วยนะคะ สวยงามจริงๆ สี่ดาบ ใจเย็นนะ เพราะคุณยิ่งโสด คุณยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย ขอคำตอบ ขอคำตอบชาวราศีมังกร ใบนี้จะออกมา trust เชื่อใน DY ของคุณ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำ เชื่อในความฝันของคุณ คิดบวกไว้ คิดบวกไว้นะคะ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีมังกร เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ